สวัสดีทุกท่าน คลิปนี้ผมจะมารีวิวโต๊ะทำงานให้รับชมกันนะครับ ตัวนี้เลยโต๊ะทำงานซื้อมาจาก Shopee นะครับ ยังไม่ได้แกะกล่อง เป็นโต๊ะทำงานสีขาวธรรมดานะครับ ไม่ได้มีฟังก์ชันพิเศษอะไร วางของได้อย่างเดียว สไตล์มินิมอลนะครับ เรียบง่ายตัวนี้ ด้วยความที่ช่วงนี้อยากได้โต๊ะทำงานเอามาถ่ายคลิปรีวิวสินค้า ก็มีคิดอยู่ว่าจะไปซื้อที่ Index หรือ IKEA ดี แต่ด้วยความที่อยากได้ในราคาประหยัดก็เลยเลือกซื้อที่ Shopee นะครับสำหรับการซื้อเฟอร์นิเจอร์ที่ Shopee เนี่ยแนะนำว่าให้เลือกซื้อนิดนึง เพราะไม่งั้นพวกท่านก็จะได้เฟอร์นิเจอร์ที่มันอาจจะดูก๊องแก๊งหรือว่าใช้งานได้ไม่จริง เพราะนั้นครั้งนี้ผมก็เลยเลือกจากร้านค้าที่เป็น Shopee Mall นะครับ แล้วก็ดูรีวิวสักนิดนึงก่อนทำการตัดสินใจซื้อ ก็ได้โต๊ะตัวนี้มา ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังเริ่มจากการแกะกล่องกันเลยนะครับ ให้ดูหน้าตาขนาดของกล่องพัสดุก่อน กล่องค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ ขนาดของโต๊ะตัวนี้ที่ผมซื้อมาเนี่ย มันจะอยู่ที่เมตรคูณหกสิบเซน ความสูงในรายละเอียดสินค้าบอกไว้ว่าสูง เจ็ดสิบห้า เซน เดี๋ยวหลังจากประกอบเสร็จก็เดี๋ยวจะมาลองวัดขนาดกันดู เอาล่ะ เดี๋ยวมาแกะกล่องกัน แล้วก็ดูว่าข้างในเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้างนะครับ สำหรับของที่มีมาให้ในกล่องเนี่ยมันจะมีสี่อย่างนะครับ มันจะมีอันนี้นะครับ อันนี้เป็น top โต๊ะกว้างหกสิบเซนยาวเมตรหนึ่งนะครับ แล้วก็ขาโต๊ะสี่ท่อน แล้วก็อันนี้ดำๆไอ้ไอ้ดำๆอันนี้เนี่ยมันจะเอาไว้ใส่ตรงใต้ขาโต๊ะนะครับ แล้วก็มันจะมีเกลียวมาให้สี่อัน อันนี้คิดว่าน่าจะเอาไว้ใส่ตรงนี้ เพราะว่ามันสามารถที่จะเอาขาโต๊ะเนี่ยมันจะมีด้านหนึ่งจะมีรูนะครับ แล้วก็มาประกอบกันตรงนี้แล้วก็หมุนเอาเพราะว่าดูใน รายละเอียดสินค้าเขาบอกว่าวิธีการประกอบมันแค่เอาขาโต๊ะมาหมุนเข้ากับมุมมุมทั้งสี่ด้านก็จะสามารถที่จะประกอบได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ประกอบไม่ค่อยยากนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองประกอบกันดูเลยดีกว่า เดี๋ยวเริ่มจากประกอบขาโต๊ะก่อนนะครับ มันจะเริ่มจากเอาไอ้ดำๆเนี่ยครับใส่ไปที่ด้านของขาโต๊ะที่ที่ที่เป็นโวโวอย่างนี้นะครับ ด้านนี้เอาไว้ใส่เกลียวตอนประกอบกับ top โต๊ะนะครับ พอใส่เสร็จแล้วเนี่ยหน้าตามันจะออกมาประมาณนี้นะครับ อ่า ซึ่งเอ่อเท่าที่ผมดูนะครับ มันเหมือนมันจะหมุนปรับระดับไม่ได้นะครับ ในรายละเอียดสินค้าผมเห็นตรงนี้มันเป็นเกลียวอะแต่ดูจาก อันนี้มัน ไม่ใช่เกลียวอะ เออเหมือนยัดไปแล้วก็จบเลย นะครับ เพราะนั้นเนี่ยตัวนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะปรับระดับได้นะครับ เมื่อเราประกอบอันนี้ยัดเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ นะต่อมาเราก็แค่เดี๋ยวจะเอาเกลียวมาใส่ตรงรูนี้ กับตรงรูนี้นะครับ ปึ๊บเกลียว เนี่ยครับ ก็ หมุนหมุนเข้าไปคร่าวๆก่อนอย่างนี้นะครับ อ่า อย่างนี้ก่อนเนาะ แล้วก็เนี่ยเอาขาโต๊ะด้านที่มันมีรูอย่างเงี้ย เอามันหมุนเข้าไปเลย เนี่ยหมุนเลยนะครับ หมุนเข้าไปเลย หมุนเข้าไปจนกว่ามันจะแน่นนะครับ อันนี้หมุนเสร็จแล้วนะครับ ก็ขาโต๊ะสี่ด้าน คือไม่ยากเลย <laughs> นะครับ มันแค่หมุนเนี่ยเออพอหมุนเสร็จก็จริงๆคือเสร็จแล้วเนี่ยเหลือแค่พลิกโต๊ะนะครับอ่ะเดี๋ยวมาพลิกโต๊ะกัน อันนี้ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็ประกอบไม่ยากเลย ไม่นานด้วยประหยัดเวลามาก ออกมาก็ดูดีสวยงามนะครับ เรียบง่าย สไตล์มินิมอล มันก็มันก็มินิมอลเนาะ สีขาวอ่ะ มันไม่มีอะไรเลย มันก็เป็นโต๊ะธรรมดาธรรมดาวางของได้อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวมาลองวัดขนาดกันดูนะครับ ก็เออเอาตลับเมตรมาวัดนะครับ เดี๋ยววัดความยาวโต๊ะกัน อืม ความยาวโต๊ะ ความยาวโต๊ะเอ่อ ความยาวโต๊ะก็เมตรหนึ่งนะครับ อืม ความกว้าง ความกว้าง เอ่อ หกสิบเซนนะครับ อันนี้ความหนาของ top โต๊ะนะครับ top โต๊ะเนี่ยผมวัดหนาได้ประมาณ สองจุดสอง เซนนะครับ top โต๊ะหนา สองจุดสอง เซน เดี๋ยววัดความสูงของโต๊ะ เออ นี่ เออทุลักทุเลหน่อยถ่ายมือเดียว เพราะเอ่อความสูงโต๊ะ เจ็ดสิบห้า เซน อ่าโต๊ะสูง เจ็ดสิบห้า เซนนะครับอ่ะเดี๋ยวลองมานั่งกันดู โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ลองมานั่งจริงดูแล้วนะครับสำหรับโต๊ะตัวนี้นะครับ เมตรคูณหกสิบ เซน มาดูกันที่ความสูงก่อนความสูง เจ็ดสิบห้า เซนนะครับ ผมว่ามันเป็นความสูงมาตรฐานนะครับ ที่ เวลานั่งทำงานแล้วเนี่ยก็จะไม่รู้สึกว่ามันสูงหรือว่าต่ำเกินไปนะครับ ผมว่ากำลังดี ในส่วนของเอ่อวัสดุนะ วัสดุตัว top โต๊ะเนี่ย ตัว top โต๊ะจะเป็นไม้นะครับ เท่าที่ดูเนี่ยก็เหมือนจะมีสารกันน้ำเคลือบมาให้นะครับ ก็น่าจะกันน้ำได้ในระดับหนึ่งนะครับ สามารถทำความสะอาดด้วยผ้าเปียกได้ ผ้าเปียกหมาดๆได้นะครับ ส่วนขาโต๊ะ ขาโต๊ะเป็นเหล็กนะครับ ขาโต๊ะเป็นเหล็กค่อนข้างใหญ่อยู่ ก็เลยคิดว่าน่าจะรับน้ำหนัก ได้แข็งแรงประมาณนึง แต่ในรายละเอียดที่ทางร้านค้าลงไว้เขาบอกว่ารับน้ำหนักได้ไม่เกิน ห้าสิบ กิโลนะครับ ตัวนี้ผมว่าสามารถใช้เป็นโต๊ะทำงานได้นะครับ ใช้เป็นโต๊ะคอมได้ไหม ถ้าคิดว่าวางของไม่เกิน ห้าสิบ กิโลเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะใช้เป็นโต๊ะคอมได้นะครับสำหรับรอยตำหนิตามโต๊ะนะครับ ไม่ไม่ไม่ค่อยมีนะครับ มีนิดนึงเท่าที่เห็นมีนิดนึงแต่ไม่เยอะมากนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับสำหรับความสั่นของตัวโต๊ะเนี่ยผมว่าโต๊ะมันสั่นนิดนึงนะครับ ไม่เยอะมากสั่นนิดนึงถ้าเกิดรู้สึกว่า เอ่อมันใช้ทำงานจริงได้ไหมคำตอบ ผมว่าโอเคนะ ดูแข็งแรง คิดว่าใช้ใช้จริงได้ คิดว่าใช้ทำงานจริงได้ ก็ด้วยราคาที่ซื้อมานะครับ ถ้าเกิดจะเอาไปเทียบกับไปซื้อเฟอร์นิเจอร์แบรนด์ดังๆนะครับปกติผมจะซื้อ Index กับ IKEA เอ่อผมว่ามันจะอาจจะเทียบกันไม่ได้นะครับ เพราะว่านั้นมันก็ราคามันก็จะสูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับสำหรับเฟอร์นิเจอร์ราคานี้นะครับ ราคาที่ผมซื้อมาจาก Shopee เนี่ย มันเป็นราคาที่ประหยัดนะครับ แล้วก็สภาพสินค้าที่ได้มาเทียบกับการใช้งานด้วยนะครับ ผมก็ผมคิดว่าพึงพอใจนะครับ ก็ซื้อได้นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วจะตามไปซื้อตามพิกัดที่ผมระบุไว้เนี่ยผมคิดว่าซื้อได้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูราคานะครับ แล้วก็ผมซื้อจากร้านไหนใน Shopee มานะครับ อันนี้ผมซื้อ Shopee Mall นะครับ ซื้อจาก Shopee Mall ชื่อร้านว่า eLife Thailand นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์พิกัดไว้ในรายละเอียดใต้คลิปนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดสนใจสามารถเข้าไปกดสั่งซื้อกันได้นะครับ ในส่วนของราคาเนี่ยราคาราคาของเฉพาะตัวสินค้าเนี่ยผมซื้อมาหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับหกร้อยเก้าสิบเก้าบาท อันนี้ยังไม่รวมค่าขนส่งนะครับ เนื่องด้วยว่าโต๊ะตัวมันใหญ่น้ำหนักเยอะเนี่ยค่าขนส่งมันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วผมมีซื้อประกันคุ้มครองสินค้าเสียหายอีก ยี่สิบสอง บาทนะครับใช้โค้ดส่วนลด Shopee ไปหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็มีโค้ดส่วนลดร้านค้า สิบ บาทนะครับ ก็เบ็ดเสร็จผมซื้อโต๊ะตัวนี้มารวมทุกอย่างแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด บาท ถามว่าในราคานี้พอใจไหมคำตอบคือพอใจนะครับ พอใจเลยแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ในรายละเอียดคลิปสามารถเข้าไปกดสั่งซื้อได้ที่ ลิงก์นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ